Hey girl talk about love ดูหน่อยไหม อยากรู้ว่าใจเธอนั้น
วันนี้ครับแอนดี้การันตีอีกแล้วใครที่ชอบบ้านไซส์ใหญ่ๆแบบ XL อย่างนี้ สี่ นอน ห้า น้ำ สี่ ที่จอดรถอ่ะยังไม่พอครับเพราะกับห้องแม่บ้านและห้องน้ำส่วนตัวของแม่บ้านเขาด้วยมาทางนี้เลยครับบอกเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแต่ถ้าที่อยู่อาศัยของคุณนั้นใหญ่เกินไปแบบนี้ปรับเปลี่ยนได้ครับเป็นแบบออฟฟิศไปในตัวเลยก็ยังได้อะถ้าพร้อมกันแล้วมาพบกับ The Shelter เพชรเกษมพุทธมณฑลสายห้ากันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้
โอ้ยวันนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ารู้สึก ดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้กลับมาเนี่ยมาเจอรุ่นน้องสมัยตอนเรียนมหิดลด้วยกัน
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ
สิบนิ้วยังไม่พอเลย <laughs> ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีมากแต่ที่แน่ๆวันนี้ผมเพิ่งมาทราบว่าเป็นโครงการของน้องสาวของผมเองครับกับโครงการที่มีชื่อว่า
เดอะ เชลเตอร์ เพชรเกษมพุทธมณฑลสายห้าค่ะ
ถูกต้องเลยเป็นอาณาจักรที่ XL มาก ใหญ่ทุกหลัง
เน้นบ้านใหญ่ค่ะที่นี่พี่แอนดี้
โอ้โหนะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราอยู่พุทธมณฑล
ค่ะ
นะครับแล้วก็สายห้าด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยู่แถวนี้ยังไงอ่ะ
แถวนี้นะคะเป็นย่านที่เจริญนะคะเป็นแหล่งชุมชน
อืม
มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย
ครับ
นะคะมันไม่ได้ออยู่ในใจกลางเมืองที่มีความวุ่นวาย
อืม
นะคะแล้วเราทำโครงการเนี้ยอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเพชรเกษม
ครับ อืม
ซึ่งเป็นถนนเส้นที่เดินทางสะดวก
หาง่าย
เชื่อมใช่เชื่อมต่อถนนหลายสายค่ะเชื่อมต่อพุทธมณฑลสายสี่สายห้าไปบรมราชชนนีนะคะเข้าเมือง
อันนี้มันโรงเรียนเราเลยเนี่ย
อ๋อใช่ <laughs> เข้าเมืองสะดวกค่ะ
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
ทางด่วนก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง
ใช่มีความเจริญทุกรูปแบบค่ะ
ทุกรูปแบบเลยนะแถวนี้มีห้างเป็นอะไรยังไง
มีค่ะตรงนี้ก็จะมีบิ๊กซีนะคะมีตลาดสดนะคะสถานพยาบาลโรงเรียนทุกอย่างครบหมดค่ะ
อ่า ครับ นี่เลยนะครับโซนด้านหน้านี่ของเราด้วยปะ
ใช่ค่ะ
มันคือยังไงอะไรอ่ะ
ก็พื้นที่ของโครงการนะคะพี่นี่ตรงนี้ประมาณเก้าไร่นะคะ
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดโครงการเนี่ยประมาณเก้าไร่
อ่าฮะ
ด้านหน้าเนี่ยที่ติดถนนใหญ่เนี่ย
อ่าอ่า
มันดีกับการค้าขายนะคะเพราะด้วยความเขาติดถนนใหญ่รถสัญจรไปมาเราก็เลยเอาโซนด้านหน้าเนี่ยเป็นโซนเหมือน
อ่า ครับผม
shop shophouse หรือเป็นอาคารพาณิชย์เอาไว้สำหรับค้าขายนะคะแล้วเราก็รู้ว่าปัญหาหลายๆที่ที่เจอเนี่ยก็คือว่าที่จอดรถไม่พอที่นี่เคยเจอไปตึกแถวไปอะไรซื้อของจอดรถลำบากค่ะเราก็เลยเตรียมที่จอดรถด้านหน้าไว้ถึงห้าสิบคันค่ะ
อ่า เข้าใจได้ อืม ที่จอดรถอ่า ครับ ห้าสิบคันคุณผู้ชมครับด้านหน้าที่เป็นโซนอาคารพาณิชย์เนี่ยมีทั้งหมดกี่อาคารยังไง
มีทั้งมีทั้งหมดสิบสามยูนิตค่ะ
สิบสามยูนิตคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อืม
แอบกระซิบว่าขายหมดแล้ว
อื้อหือ อย่าโกรธผมอีกแล้วนะ ผมเนี่ยชอบมาอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาแต่ไม่เลทใช่ไหม
ฮะไม่เลทค่ะยัง
เพราะโซนด้านในเรายังมี
ใช่ค่ะ
ให้คุณเลือกได้ตามใจชอบ
ใช่ค่ะ ถัดจากโซนพาณิชย์นะคะก็จะผ่านทางเรื่องของป้อมรปภระบบรักษาความปลอดภัยนะคะเข้ามาสู่โซนด้านในซึ่งเป็นโซนบ้านนะคะในนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวนะคะเราออกแบบเนี่ยคอนเซปต์เนี่ยเน้นเรื่องของความส่วนตัว
อืม อ่า ครับผม อ่า
นะคะเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้น
ครับผม
นะคะบ้านทุกหลังของเราในโครงการหันทิศเหนือใต้พี่แอนดี้
โอ้นี่ฮวงจุ้ยเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ลมดีในขณะเดียวกันแดดไม่ร้อนค่ะ
ด้านหน้า สิบสาม ยูนิต ข้างในมีทั้งหมดกี่ยูนิตครับบ้าน
ยี่สิบสอง ยูนิตค่ะ
ยี่สิบสอง ยูนิต คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นะครับ แบ่งออกมาเป็น XL หมดเลยไหม ใหญ่ไปแบบหมดเลยไหม
จริงๆใหญ่หมดทุกแบบแต่ถ้าให้เป็นแบ่งเนี่ยก็คือเป็น type ใหญ่ของเราเนี่ยเป็นเรียก type A นะคะ
โอเค
มี สี่ร้อยสาม ตารางเมตรนะคะสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำ
โอเค ครับผม
ห้องแม่บ้านห้องน้ำแม่บ้านแยกต่างหาก
โอเค
นะคะแล้วพอดีเมื่อประมาณปลายปีเราเพิ่งออกคลอดแบบใหม่แบบน้องใหม่จากการเก็บสำรวจความต้องการของลูกค้าเราเลยมีแบบตรงกลาง
อ๋อ
เรียกว่า Superior อยู่ในเฟสใหม่ของเรา สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร
โอ้โห
ค่ะเจ็ดนอนหกน้ำ
ฮะ
พื้นที่ห้องเขาใหญ่กว่าค่ะ
อ๋อ
เป็นการแบ่งพื้นที่ใช้สอยเน้นในเรื่องห้องนอนก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการเรื่องพื้นที่ห้องนอนเยอะ
คือพร้อมอยู่อาศัย Big Family ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ที่จอดรถล่ะ
ที่จอดรถสามคันค่ะ
สามคันนะครับ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ไทป์เล็กของเราเป็น type B
อ่ะฮะ
สามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำเหมือนกันเล็กค่ะเล็ก
เล็ก
สามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร
นี่คุณเล่นใหญ่บ้านผมอีก เล็ก โอเค
สี่นอนห้าน้ำ
อ่า
สองจอดค่ะ
โอ้โห
ห้องนอนแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำต่างหากค่ะ
เอาแหละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ราคาผมขออุ๊บไว้ก่อนดีกว่า ผมอยากไปดูแล้วแหละ วันนี้เอาอะไรดี โอ้โห มันใหญ่กันไปหมดเลย
เป็นพาไปดู type ใหญ่สุดละกัน
XL นะ
ใช่ค่ะเอ็กซ์แอลค่ะ
โอเคได้สี่ร้อย
สามตารางเมตรค่ะ
ไปกันเลยครับ มา
นี่ค่ะอันนี้
นี่ใหญ่มากครับคุณผู้ชม
นี่เป็นพามาอยู่บ้าน type ใหญ่ที่สุดของเรานะคะเป็น type A ตัว
โอ้ โห
สี่ร้อยสาม ตารางเมตรค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ามันใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะเฉพาะตรงนี้นะคะพี่นี่เราอยู่บนที่จอดรถที่จอดได้ถึงสี่คัน
สี่คันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะนะคะเป็นที่จอดรถเราทำสแตมป์คอนกรีตให้แบบนี้ลูกค้าทุกหลังค่ะพี่แอนดี้
จริงป่ะ
ให้ทุกหลังค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึง แล้วแล้วส่วนกลางตรงนี้นะถนนนะ
เราเป็นโครงการที่ทำสแตมป์คอนกรีตนะคะทั้งโครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่แอนดี้ขับเข้ามาในโครงการถนนจะสวยตั้งแต่ทางป้อม
อ่ะฮะ โอ
ด้านหน้านะคะมาจนกระทั่งหน้าบ้านตัวเอง
้ เลิศเลยคุณผู้ชมอ๋อไม่น่าเลย มันคือล้อให้เขาถึงบ้านเลย
ใช่
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่แอนดี้
เออ
ขออนุญาตหน่อยคือสายไฟที่นี่พี่แอนดี้รู้สึกจะดูแล้วจะรู้สึกว่าไม่ดูรู้สึกสบายสายตาไหมคะเพราะว่าหน้าบ้านทุกหลังที่นี่ไม่มีสายไฟค่ะเราเอาสายไฟลงใต้ดินค่ะ
เฮ้ย ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ ลงดินหมดเลย
เสาไฟจะมีอยู่แค่ถนนหลักของโครงการ
นี่คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้นะ เอาจริงๆนะ ผมไปมาก็ไม่รู้กี่ร้อยนะ นับโครงการได้เลยนะว่า โครงการไหนเนี่ยเอาเออสายไฟลงดินน้อยมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในนี้นะฮะหนึ่งในนี้เลยนะฮะที่จะให้ความสวยงามบรรยากาศดีๆในโครงการของเราเนี่ยโดยไม่เห็นสายไฟมาก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคเดินถัดเข้ามาครับอ่ะ
อันนี้แบบบ้านสไตล์แบบบ้านของเราจะเป็นสไตล์ Modern Contemporary
อ่า
นะคะ เป็นก็จะเน้นของเรื่องของความดูทันสมัย
ครับผม
วัสดุที่เราเลือกใช้นะคะ จะเน้นวัสดุที่ปิดผิวที่ดูหรูหรา แต่จริงๆแล้วยังดูแลรักษาง่าย
อ่ะ โอเค
นะคะ ยกอย่างเช่นนะคะ หินเทียมตัวนี้นะคะ เราใช้หินเทียมแทนหินธรรมชาติ ก็จะดูแลง่ายกว่า
ดี และอยู่ยาวนานด้วย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ดำไม่อะไรมากมาย
ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะพี่แอนดี้อย่างนี้ค่ะ ระแนงที่เป็นตกแต่งด้านหน้าเราใช้ระแนงอลูมิเนียม
ระแนง อ่ะ ดี
ไม่ได้ใช้ระแนงเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นลดเรื่องของน้ำหนักแล้วก็สนิมถูกต้อง
สนิม อันนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับดีมากเลยนะฮะใช้ฟาสาดสวยงามมากและสังเกตว่าล้อมาถึงหน้าบ้านด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นสไตล์เดียวกันค่ะ
ดีครับสวยงามมากและด้านบนอันนั้นไม้ป่ะครับ
อันนั้นเป็นไม้เทียมค่ะ
เป็นไม้เทียมด้วย
ก็ดูแลง่ายค่ะ ไม่ไม่มีเรื่องของไม้ยืดหดค่ะ
ดีมาก
ค่ะ
หลังคาเป็นไงฮะ
หลังคาเป็นตัววัสดุ shingle roof ค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นมีลงมีรูอยู่นี่ระบายอากาศ
อ๋อตัวนั้นระบายอากาศค่ะระบายความร้อนค่ะ
ใช่ไหม อ่านะครับสวยงามมากดูจากด้านหน้าแล้วผมบอกแล้วว่าอลังการมากดูเหมือนมันจะมีมากกว่าสี่ห้องนอนนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันมีหลายห้องอเนกประสงค์ใช้อยู่ค่ะ คือตรงนี้ห้องที่นี้เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับคนทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
ครับ
จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิก สี่ถึงหก คนอยู่สบายๆเลย
อ่าฮะ
หรือจริงๆแล้วจะอยู่อาศัยกึ่งๆทำเป็นออฟฟิศก็มีห้องเพียงพอให้ทำค่ะพี่แอนดี้
โอ้โหแล้วนี่รับประกันโครงสร้างอะไรยังไงเนี่ย
อ๋ออันนี้จริงๆแล้วต้องแบบเป็นว่าเราน่าจะเป็นโครงการเดียวที่กล้ารับประกันโครงสร้างถึงสิบปีค่ะ
สิบปีเลยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายอกสบายใจกันได้ด้านหน้ามียังไงฮะ
มีก็จริงๆแล้วตัวเราเน้นเราเน้นเรื่องตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยใหญ่นะคะแต่ก็ยังมีมีบริเวณภายนอกเหลือเพียงพอให้ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้เพื่อบรรยากาศเหมือนกัน
โอเค ดี ดีครับด้านข้างก็มีด้านหลังก็มี
นะคะ มีค่ะมีนั่น มีค่ะ
นะครับโอ้โหดูใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
พาเข้าบ้านดีกว่าค่ะ
อ่ะทางนี้
เชิญค่ะ
อันนี้คือทำให้เลยปะคะเนี่ยตรงเนี้ย
ทำให้เลยค่ะอันนี้ค่ะเผื่อนั่งเผื่อนั่งชมวิวชมต้นไม้หรือว่าใส่รองเท้าถือดรองเท้าค่ะ
เฉลียงเนี่ย อ ม ดูสินะได้บรรยากาศแดดรำไรนะมีต้นมงต้นไม้ ฮ่าไม่อยากออกไปไหนเลยคุณผู้ชมครับอยากอยู่แต่บ้าน
ค่ะ
เพราะบ้านดูแล้วอบอุ่นจริงๆนะครับโอ้นี่มาถึงหน้าประตูตรงนี้ กระจกบานเบ้อเริ่มเลย
ค่ะเน้นเรื่องแสงค่ะให้แสงธรรมชาติเข้าตัวบ้านค่ะ
ดี
จะได้รู้สึกโปร่งค่ะ
ดีครับวัสดุที่ใช้นี่คืออะไรเนี่ย
เป็นอลูมิเนียมค่ะ
โอ้เลิศเลย
ค่ะ
สีสันสวยงามมากครับไปเดี๋ยวเชิญน้องสาวเข้าบ้านก่อนเลย โอ้โห คุณผู้ชม โอ้ยใหญ่สูงอลังการจริงๆครับ
ตรงนี้เราอยู่ที่ living room นะคะพี่แอนดี้ ตรงนี้เป็น double volume นะคะสูงประมาณ
อืม
หก เมตรค่ะพี่แอนดี้
หกเมตรนะคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยใหญ่อลังการมากนะครับ
ใช่ค่ะ
chandelier นี้ ใหญ่ใหญ่เลยนะ
ใหญ่ค่ะ
นะฮะโอเคข้างในเป็นยังไง
living area ตรงนี้ค่ะพี่แอนดี้ จริงๆแล้วเขาเชื่อมต่อนะคะพี่แอนดี้จะเห็นว่า
โอ
มีโซ้นระเบียงออกไป เดินเล่นได้จัดปาร์ตี้ปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ
อ่า
เปิดแล้วก็รู้สึกเชื่อมต่อเนื่องได้เลย ไม่ต้องถอดใส่รองเท้าเดินออกไปหน้าบ้านแล้วก็เดินอ้อม
คือ connect กันไป
ถูกต้องค่ะ อันนี้คิดมาให้แล้วค่ะว่าสามารถใช้
นะ
indoor outdoor แล้วก็เชื่อมต่อกันอย่างสะดวก
ดีมาก
ค่ะ
มาพูดถึงข้างในดีกว่าข้างในนี้คุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสาม ตารางเมตรนะครับดูเฉพาะ
ค่ะ
living area เท่านั้น ดูใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเรานั่งกันให้ดูเลยดีกว่า ดูสิครับคุณผู้ชม เป็นไง
ถัดจากโซน living นะคะ
ครับ
ก็เป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ
แน่นอนครับโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ผมชอบจังเลยอ่ะ
ค่ะ ใหญ่ค่ะเป็น setting อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเราเซตไว้สำหรับ หก ที่นั่งนะคะ แต่พี่เอนดี้เห็นว่ายังมี
อ่าฮะ นี่พื้นที่
space เหลือ ใช่ค่ะ พี่เอนดี้สามารถวางคอนโซลหรือวาง bench ก็ยังได้อีกค่ะ
คือพื้นที่คุณเยอะมากแล้วดูมีกระจกมีอะไรคือผมว่าดูแล้วบ้านสวยอ่ะเอาจริงแล้ว floor to ceiling ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ สาม เมตรค่ะ
สามเมตรเลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้หกอันนี้สาม
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
อ่า ถัดจาก dining ก็ต้องห้องครัวค่ะ ก็พื้นที่บ้าน้เราใหญ่พอที่จะกั้นห้องครัวที่เป็น
โอ
ห้องครัวปิด
อ๋อเดี๋ยวก่อนอันนี้คือกั้น
นะคะ ใช่ค่ะ เป็นเฉพาะงานตกแต่งของอ่าบ้านที่เป็นบ้านตัวอย่างค่ะ
คือ ก็คือบ้านจริงแล้วก็คือจะเปิดกว้างเลยไม่มีอะไรกั้นเลย
ใช่ค่ะ
เออแต่ทำแบบนี้มาก็ไม่เล็กนะครัว
ไม่เล็กค่ะ บอกแล้วว่าที่นี่บ้านใหญ่ค่ะพี่แอนดี้
เออ ดีมากเลยแล้วดูฟังก์ชันของครัวเลยครับมีทุกอย่างครบพร้อม
ค่ะ มีครบค่ะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นห้องครัวปิดเนี่ยค่ะ พี่แอนดี้จะผัดกะเพราอะไรตรงนี้เนี่ย
จัดไปสิครับ
จัดไปกลิ่นไม่ไปรบกวน
แน่นอน
บริเวณทานข้าว
นะครับ
ระบบน้ำระบบไฟตรงนี้เราเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะจริงๆแล้วก็ลูกค้าสามารถไปปรับได้ตามฟังก์ชันที่ต้องการ
หมดเรียบร้อยแล้ว
จะชอบใช้ครัวเล็กใหญ่อันนี้ปรับได้หมดเลย
อ่า
หลังบ้าน
เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อย
ค่ะ เชิญค่ะ ลานซักล้างของเราค่ะ พี่แอนดี้ใหญ่ไหมคะ
โอ้ยอะไรจะใหญ่ไปทุกจุดเนี่ย
เฉพาะตรงนี้นี่ยี่สิบตารางเมตรนะคะ
ยี่สิบตารางเมตร
ค่ะ
อันนี้ลงเข็มให้ป่ะเนี่ย
ลงเข็มค่ะ ก็วางเครื่องซักผ้าสองเครื่องเครื่องอบผ้าตากผ้าแล้วยังมีพื้นที่เหลือ
เยอะมาก
นะคะแล้วตรงนี้ก็เชื่อมต่อไปยังห้องแม่บ้านนะคะห้องนอนใช่ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำค่ะ
อ๋ออยู่ด้านหลังนี้เลย โอ้ยดีดิก็แยกกับตัวบ้าน
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นข้อดีค่ะ
คราวนี้เราก็ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่าเอ้ยพอหลังหกโมงเสร็จปุ๊บหนูจะกลับบ้านก็อ่ะนี่กลับไปอยู่ตรงนี้เลยโซนหนูเลย
ถูกต้องใช่เลยค่ะ
และพื้นตรงนี้คือปูอย่างนี้เลยปะ
ปูให้อย่างนี้ทุกหลังค่ะ ปูกระเบื้องแล้วก็มี ตรงนี้เป็นสายล้างค่ะ รัดรอบให้สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ
ดีมาก เลิศ
ลูกค้าไม่ต้องไปทำเองค่ะ
เยี่ยมโอเคเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญด้านในต่อค่ะ
สวยมาก ไป
เอาละค่ะพี่แอนดี้เป็นพาพี่แอนดี้ไปดูหลังบ้านมาหมดแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะพาพี่แอนดี้ไปดูห้องนอนสี่ค่ะ
ครับ อ่า ได้เลยได้เลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะทางนี้ค่ะ
ไหนดูซิ
ห้องนี้จริงๆเราเป็นห้องนอนสี่นะคะ แต่อันนี้เป็นแต่งเป็นห้องทำงานนะคะห้าฟุตลงได้ค่ะ
อืม ห้าฟุตสบายสบาย
ลงได้แน่นอนค่ะ บอกแล้วว่า
เนี่ย
เดอะ เชลเตอร์ ของเราใหญ่ค่ะพี่แอนดี้
อันนี้พี่ยอมพี่ยอมหนูจริงๆหน้าต่าง
ช่องแสงธรรมชาติมีเข้าทุกห้องค่ะ
อยู่
รู้สึกสบายค่ะ
ทุกทิศเลย
ใช่ค่ะ
นะครับสวยงามมากอันนี้ก็บิ้วขึ้นมาเหรอลูก
อันนี้เราบิวขึ้นมาค่ะ เผื่อลูกค้าจะปรับห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะเฉพาะในงานบิวค่ะ
อ่าเห็นไหมคุณผู้ชมครับสบายอันนี้ก็ถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์เป็นห้องผู้สูงอายุ
ถูกค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นห้องน้ำอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ เขาก็จะใกล้ห้องน้ำ ถ้าใช้ห้องนอน เป็นห้องนอนเขาก็ใกล้ห้องน้ำค่ะ
แป๊บเดียวเลย
หรือใช้เป็นห้องทำงานก็ยังได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่า
ค่ะ
มา
เนี่ยค่ะพี่แอนดี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เองค่ะ
โอเคโอ้ยมี shower ด้วย มีทุกอย่างพร้อมหมดเลย
เตรียม เตรียมไว้เผื่อไงคะ เผื่อสมมติว่าถ้าทำห้องข้างล่างเป็นห้องนอนค่ะ
เออเออเออ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายปู่ย่ามาอยู่ตรงนี้สบายเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนห้องเก็บของใต้บันได
ใช่ค่ะ
เก็บของได้เยอะนะ
เก็บของได้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เก็บได้เยอะพอสมควรค่ะ
ลึกเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวข้างล่างหมดแล้ว
ค่ะ หมดแล้วค่ะ เป็นพาไปชั้นสองดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่แอนดี้จะว้าวกว่านี้อีก
ไปดีกว่า จัดสิครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ พี่แอนดี้เรามาถึงชั้นส้องแล้วนะคะ
โอ ตื่นเต้นอะอะไรก็ใหญ่ไปหมด
ที่แตกต่างเลยพี่ดูพื้นก่อนค่ะ ก็บนนี้ชั้นสองจะเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ
อ่า
ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ ทนทานดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าปลวกจะกิน พื้นไม้จะบวมน้ำ
ไอ้ตรงระหว่างตัวเอ่อลายต่อจะดำไหมอะไรอย่างนี้เอ้ยโอเคนะ
ถูกต้องอ่ะ ดูแลง่ายค่ะ แล้วเราก็เลือกชนิดที่มันไม่ลื่นด้วย
ดีมากเลยทีเดียวอ้าวเข้ามาแล้ว
นะคะ แล้วก็บริเวณชั้นสองเนี่ยจะแบ่งเป็นสองห้องใหญ่ๆนะคะก็คือห้องนอนใหญ่นะคะ
โอเค
แล้วเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ
โอเค
เชิญค่ะ
โอ้โห เออเดี๋ยวก่อนนะคือตอนแรกพี่จินตนาการคือเปิดมาเป็นโต๊ะพู
อ๋อ เอางั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ได้ไหม
จริงๆห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ด้วยความว่าเรารู้ว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกัน
อ่า
จริงๆเราเลยทิ้งสเปซของห้องนี้ไว้เนี่ยให้อิสระกับลูกค้าในการออกแบบนะคะ
ดี ดีครับ
เช่นจะเป็น home theater ก็ได้จะเป็นห้องมีโต๊ะสนุกอย่างที่พี่แอนดี้ว่าห้องซ้อมดนตรี
Entertainment
ถูกต้องหรือเป็น second living เหมือนที่เป็นตกแต่งอยู่อย่างนี้นะคะ
อืม ดีว่าที่ชอบอ๋อตรงนี้ก็มีห้องน้ำ
ใช่แล้วเป็นการจะบอกว่า เวลาเรามาต่อเติมหรือเพิ่มห้องนอนเนี่ยตัวยังตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำลำบากก็คือห้องน้ำระบบน้ำถูกไหมคะ
ห้องน้ำมันมีไปป์เดรนอะไรต่างๆไงเออ
ถูกต้องอันนี้เป็นคิดว่าเผื่อแล้วว่าถ้าต้องการจะเพิ่มห้องนอนเนี่ยสามารถทำห้องนี้เป็นห้องนอนได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ
ครับ ดีครับมีทุกอย่างครบพร้อมแบบนี้และมีความเสียวอยู่ตรงนี้ด้วย
มองเห็นข้างล่างค่ะ
โอ้โห คุณพี่
คืออย่างถ้าสมมติว่าเวลาสมมติตรงนี้นะคะเป็น second living room
อ่ะ
กรณีอย่างพ่อแม่นะคะอาจจะสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการที่จะ มีพื้นที่ส่วนตัว living ของตัวเองนี้ในขณะเดียวกันก็คุณลูกเล่นอยู่ข้างล่างก็ยังมองลงไปเห็นได้
พักผ่อนตรงนี้อ่า เห็นได้
ใช่ค่ะ
คือเอาจริงแล้วนะผมว่าน้องสาวผมคนนี้คิดไว้เรียบร้อยแล้วว่าคือไม่ว่าจะเป็น generation ไหนมาอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคนต้องมีพื้นที่ space ของตัวเอง
พี่แอนดี้พูดถูกเลยค่ะอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการเน้นค่ะ
ใช่ไหม เอ้านั่งให้เขาดูโอ้โหหน้าต่างนับได้เลยกี่บานกี่บานมากันเพียบเลยเอาจริงแล้วห้องนี้เนี่ยทำได้หลายแบบ
ค่ะ
อย่างที่น้องบอกอเนกประสงค์ entertainment
ใช่
หรือจะเป็นเอาห้องนอนยังได้เลยนะ
ถูกค่ะก็มีลูกค้าก็เอาไปปรับหลายแบบค่ะตามที่เขาต้องการเพราะแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันกับพี่แอนดี้
เนาะ อ่ะนั้นเอาสเปคห้องนอนฝั่งนู้นดีกว่า
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ถึงเวลาต้องดูหน่อยละมาไป
ค่ะ มาค่ะพี่แอนดี้นี่ค่ะห้องนอนใหญ่ค่ะ
โอ้โห
ใหญ่พอไหมคะ
คุณพี่ขาเดี๋ยวก่อน
เรียกว่าห้องนอนใหญ่ได้ไหมคะ
คือตอนนี้มุมของผมที่กำลังมองไปเนี่ยผมเห็นแต่ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำใหญ่มากเดี๋ยวมาดูห้องน้ำแล้วนี่ห้องอะไรฮะ
ตรงนี้เป็นบริเวณแต่งตัวค่ะเป็น walk in closet ค่ะ
โอ้อุ้ย
มีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็แยกห้องนอนต่างหากค่ะสมมุติคุณภรรยาหรือคุณสามีตื่นก่อนนะคะออกมาแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวก็ไม่ต้องรบกวนอีกท่านที่กำลังนอนอยู่
ห้องนอนอยู่นี่ อ่า
ก็อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะนี่เป็นวางเตียง king size หกฟุตค่ะใหญ่กว่านี้ก็ยังลงได้ค่ะ
เจ็ดฟุตก็ยังไหว
ได้ค่ะ
เอาผมว่าเอาเต็มเตียงไปเลยดีกว่าเต็มพื้นที่ไปเลยก็ยังได้
เหลือ space ตรงนี้อีกค่ะที่อันนี้เราวางเป็นวาง daybed นะคะแต่ว่าสามารถวางเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆบางทีตรงนี้นั่งอ่านหนังสือได้
โอ้โห เนี่ยคือเขาจะเน้นกระจกจริงๆ
ค่ะ
พี่ขอถามนิดนึงบนนี้นี่คือ floor to ceiling เท่าไหร่
สองเมตรแปดสิบค่ะ
สองเมตรแปดสิบนะคุณผู้ชมครับดูดูนี่ขนาดเตียง ไซส์ใหญ่แล้ว มีที่วางทีวีอีกวางของวางของวางอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มี daybed ห้องยังเหลืออยู่เลยอะ
เหลือค่ะรู้สึกไม่อึดอัดเลย
ไม่ขนาดอะคือ
สบายสบายค่ะ
เอาจริงเข้ามาแล้วผมนึกว่าอยู่โรงแรมอะโรงแรมแบบ seven star อะไรอย่างเงี้ย นะสวยงามมากคุณผู้ชมครับดูหน้าต่างนะฮะ ทอสเตมิกเยี่ยมเลยทีเดียวไหนไหน
ห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ต้องใหญ่สมชื่อค่ะ
ไม่อยากให้เข้าเลย
นี่
หวง <laughs> ไม่ชอบจังเลยเนี่ย
ไม่มีอ่างอาบน้ำระบบน้ำร้อนนะคะ
โอ้ ย I love it <laughs> ชอบอะห้องนอนก็ใหญ่มี walk-in closet นะมีพื้นที่ และยังบวกกับห้องน้ำที่แบบมีอ่างใหญ่ๆมีนี่
ค่ะ เป็นมีอ่างล้างหน้า His and Her ค่ะ
His and her ก็มี
ใช้พร้อมกันได้นะคะ
นะ
shower ก็
มีกงมีก๊อกเตรียมไว้ทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นให้ทุกหลังนะคะพี่แอนดี้กระจก shower ให้ทุกหลังค่ะ
นะฮะ ให้อย่างนี้เลยนะคะ เลิศ
นะคะเป็น
ของคอตโต้ด้วย
สุขภัณฑ์คอตโต้ค่ะในห้องนี้เป็นระบบน้ำร้อนนะคะเพราะฉะนั้นพี่นี่ไม่ต้องกลัวว่าแช่น้ำแล้วมันร้อนไม่พอ
กระจกให้บานใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหม
บานใหญ่แบบนี้ค่ะ
อ่าโอเคเลยสวยครับไปดูกันต่ออยากดูอีกแหมขึ้นชั้นสามนี่มันเหมือนกับเป็นคฤหาสน์ใหญ่สำหรับเจ้าหญิงและเจ้าชายเลย
เอางั้นเลยเหรอคะพี่นี่เดินแล้วเป็นไงคะ
แน่นไปหมดเลย
โครงสร้างบันไดเราเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ
ดีมาก
เดินแล้วไม่มีเสียงแอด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 นะคะ
ไม่มีครับ
ตัวไม้บันไดก็เป็นไม้จริงนะคะพี่แอนดี้เป็นไม้จริงค่ะ
อ๋อนี่ไม้จริงใช่ไหม
ตอนนี้เรามาถึงชั้นสามนะคะ
ชั้นสามนะ
จริงๆชั้นสามนะคะเป็นมีแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองห้องนอนนะคะ
อ๋อสองห้องนอนชั้นนี้
สองห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องมี living ของตัวเองด้วย
อ่ะ เนี่ยผมชอบมากเข้ามาแล้วแบบแล้วมีอย่างที่บอกชั้นลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีชั้นลอยใช่ค่ะ
มีบันไดเข้าไปนี่มันเหมือนบ้านผม ที่จินตนาการไว้
โอ้
<laughs> คืออยากมีโต๊ะพูลอยากมีอะไรเนี่ยพูดบ่อยไง
อ่าค่ะ
ชอบปาร์ตี้ชั้นนี้มีห้องรับแขกให้เป็นส่วนตัวสองห้องนอน
สองห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวไปดูกันเลยไหมคะ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
มา
เมื่อกี้เราห้องนอนล่างห้องนอน master ห้องนอนสี่ไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็นพาพี่แอนดี้มาชมห้องนอนสองค่ะ
อ่าฮะ โหยสวยจังเลยอ่ะ
เหมือนเดิมค่ะพี่แอนดี้หน้าต่างช่องแสงให้แสงสว่างธรรมชาติเข้ามาในห้องนะคะก็จะรู้สึกสบายๆค่ะ
อืมอืมอืม อ่า มัน cozy อ่ะคุณผู้ชมครับแล้วคือ เนี่ยดูสิจัดวางเฟอร์นิเจอร์นี่ built-in หมดเลยนะ
built-in หมดค่ะ ใช้งานได้จริงจำนวนขนาดไซส์ตู้ไซส์เตียงและยังมี space เหลือ นะคะ
โอ้โหดูสิ
พื้นที่ยังมีเหลือนะคะพี่แอนดี้
เดี๋ยวดิแอนดี้ถามหน่อยนะที่บิวมาแบบนี้นี่คือมากับตัวบ้านป่ะหรือว่าเราซื้อบ้านเปล่า
บ้านมาตรฐานเป็นบ้านเปล่าค่ะแล้วเราก็ตกแต่งเป็นบางหลังแล้วบางหลังเราขายพร้อมกับงานตกแต่งแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณก็สามารถที่บอกว่ามาหลังนี้ชอบชอบทุกอย่างที่เป็น อยู่ในบ้านแล้ว
ค่ะ
ฉันเอาเลยได้ไหม
ได้ค่ะเป็นขายแบบนั้นไปหลายหลังแล้วค่ะ
หลายหลังแล้วด้วย
หลายหลังแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวนี้บางทีไม่มีเวลาทีนี้ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะงบประมาณบานปลายไหม
อื ม ยังไงอืม
มาชอบมาบ้านตัวอย่างแล้วพอใจเนี่ยนะก็
จบเลย
เรียบร้อยค่ะ
เอากระเป๋ากับตัวของคุณเข้ามาจบ
เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะห้องนอนที่นี่พี่เนี่ยลืมค่ะที่เป็นบอกมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง
ห้องน้ำ ในตัวไปดูกัน
ได้ค่ะ
มา
มาแล้วค่ะห้องน้ำค่ะ
ไหน อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นห้อง
ห้องน้ำของห้องนอนสองค่ะ
อ่าโอเคได้ก็ไม่เล็กเลย
ค่ะ ไม่เล็กค่ะ
ไม่เล็กเลย
มี shower ให้มีทุกอย่างครบค่ะแล้วก็เราให้อย่างนี้ไง
นี่ เปลี่ยน feel กระเบื้องนะ
ใช่ค่ะก็จะรู้สึกแตกต่างกันค่ะอันนี้อาจจะ feel ดูลงมา
วัยรุ่น
สนุกสนานขึ้นวัยรุ่นขึ้นนิดนึงใช่ค่ะ
สนุกขึ้นนะครับมีหน้าต่างระบายอากาศให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับโอเคประตูแวนิลโอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องปลวกค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องบวมค่ะ
ปลวกบวมไม่ต้องกลัวเลยครับอย่างนี้ดูดีอ๋อออกได้สองทาง
ใช่ค่ะบางทีอาจจะเข้ามาจากทาง
โอเค นี้
บริเวณที่เป็น living ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ เพราะมันล็อกได้สองทาง
ใช่ค่ะ
โอเคครับไปไหนห้องนอนต่อไป
ห้องนอนสุดท้ายค่ะพี่ดี้หวังว่ายังไม่เหนื่อยอย่าเพิ่งเป็นลมนะคะเดินกับเบนก่อนนะคะอันนี้เป็นพามาดูห้องนอนสุดท้ายก็คือ
อ่ะ โอ้โห
ห้องนอนสามค่ะ
ทำไมสามดูใหญ่กว่า
มันดูใหญ่กว่าเพราะจริงๆแล้วไซส์เขาไม่แตกต่างกันนะคะพี่แอนดี้แต่มันดูใหญ่กว่าเพราะว่าเรามีเพิ่มความสูงฝ้าค่ะห้องนี้นะคะ floor to ceiling เนี่ย
โอ้
สี่จุดเจ็ด เมตรเลยค่ะ
สี่จุดเจ็ด เมตร
น่าจะมีไม่กี่ที่นะคะพี่แอนดี้ที่ให้ห้องนอนแล้ว floor to ceiling สี่จุดเจ็ด เมตร
นี่เดี๋ยวก่อนนะ พี่ถามหน่อยทำไมฝั่งนี้มันถึง สี่จุดเจ็ด อ่ะ
ฝั่งนี้ เจ็ดจุดเจ็ด เพราะว่าด้วยหลังคาค่ะ ด้วยการออกแบบบ้านของเราเป็นหลังคาแบบลีนค่ะทำให้ช่วงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ
หลังคาเขาจะสูงเชิดขึ้น เราก็จะมี space ข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะ ที่สามารถทำห้องที่มี floor to ceiling สูงๆได้ ห้องน้ำค่ะพี่นี่อย่าเพิ่ง
ในตัว เอาไหนดูสิ
ใช่ค่ะห้องน้ำในตัวค่ะ
ห้องน้ำก็ใหญ่ โอ้
ใหญ่ค่ะ
อันนี้ก็เปลี่ยน feel อีกแล้วนะเป็นบรรยากาศ
เปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็จะดู อ่อนหวานขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึง
antique ขึ้น อ่ามีความเป็น antique มีความเป็นหวานๆเข้ามานะฮะ
ค่ะ
soft ๆหน่อย
แต่เบนก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ ยังมี shower ให้กระจกกั้นอาบน้ำให้ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะพี่แอนดี้ที่พี่แอนดี้มองอยู่เนี่ยค่ะเป็นชั้นลอยของเราค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็น space สำหรับเด็กๆนะคะอันนี้
อันนี้ตั้งใจไว้อย่างนั้นเลยป่ะ
ตั้งใจค่ะตั้งใจเป็นกิมมิคเล็กๆ
อื ม
บางทีเนี่ยเเด็กๆบางทีเขาต้องการพื้นที่ของเขาเอง
อื
เอาไว้นอนอ่านหนังสือเล่นเกมนะคะก็ก็จะชอบบริเวณนี้มากค่ะ
ม ครับ และนอกเหนือจากชั้นลอยแล้วนี่ยังมีห้องอื่นอีกไหม
ชั้นสามเมื่อกี้นี้ที่พาพี่ดูห้องนอนหมดแล้วนะคะเลยมี living มันยังมีบริเวณที่เบนจัดเป็นห้องพระให้อีกค่ะ
อ่ะ เหรอ
ค่ะ แล้วเบนก็บิวเป็นห้องพระให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำเองค่ะ
ส่วนกลางเป็นยังไงบ้างน้องเลิฟ
ก็นอกจากระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เรามีกล้องวงจรปิดรอบโครงการ
อ่า ครับ
นะคะ แล้วก็มีสวนส่วนกลางสระว่ายน้ำ ระบบเกลือ มีฟิตเนสคลับเฮาส์ก็เรียกว่าครบหมดค่ะ
อ่ะ ก็โอเคเลยอะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เอาจริงๆนะ ด้วยความที่น้องบอกว่าบริเวณด้านหน้าของโครงการก็จะเป็นเอ่อเป็นคล้ายๆเป็นอาคารพาณิชย์
คลับเฮาส์ใช่ค่ะ
ก็จะเป็น สิบสาม ยูนิต
ใช่ค่ะ
มีที่จอดรถประมาณ ห้าสิบ คัน
ถูกต้องค่ะ
พอเพียงเลยแต่พอเข้ามาแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบสอง ยูนิตเท่านั้นเอง
ยี่สิบสองยูนิต
ที่เป็นบ้านเดี่ยว หลัง สาม แบบ
ค่ะ
S M L
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีไม่มี S อะผมว่าใหญ่ไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งแต่ซุ้มหน้าบ้านจนถึงสุดซอยเนี่ย สแตมป์คอนกรีตหมดเลยทั้งโครงการ รวมไปถึงในตัวบ้านด้วยที่โรงรถเป็นแนว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
modern contem ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างนึงเลยคือ สายไฟไม่มีนะจ๊ะ
สายไฟหน้าบ้านไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นอนนะฮะ
มองออกไปแล้วรู้สึกสบายตาแน่นอน
โล่งโปร่ง
ค่ะ ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่แอนดี้
จ๋า
อย่าลืมตัวหนึ่งที่เราเน้นเรื่องการก่อสร้างเบนเนี่ยแทบจะดูงานก่อสร้างเองเกือบจะทุกขั้นตอนเราใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะคะได้มาตรฐานนะคะ
อืม อันนี้สำคัญมาก อืม
แล้วก็คุมงานก่อสร้างอย่างละเอียด
อืม
และเบนคุมเองเกือบจะทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ที่นี่สร้างด้วยอะไรยังไง
เป็นโครงสร้างเสาคานนะคะ แล้วก็ก่อด้วยอิฐมวลเบานะคะ
โอ้ยโอเค
ค่ะ แล้วก็วัสดุที่เราใช้เนี่ยทุกขั้นตอนตั้งแต่ฐานรากจนกระทั่งถึงหลังคาเนี่ย
อืม
ได้มาตรฐานวัสดุระดับพรีเมียมค่ะ
โอเคเลยนะคุณผู้ชมครับ ผมก็ไม่รู้จะ การันตี confirm คุณขนาดไหนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้จบปุ๊บ รีบมาดูเลย
ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่แถวโซนของเอ่อพุทธมณฑลสายห้า
ใช่ค่ะ คนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะหรือว่าหาบ้านที่กำลังต้องการเป็นกึ่งออฟฟิศนิดๆนะคะ
อืม ครับผม
อันนี้ก็ตอบโจทย์หมดค่ะ
เพียงแค่ ยี่สิบสอง ยูนิตที่เป็นบ้านส่วนตัวส่วนตัว privacy มาก ติดริมถนนใหญ่จริง ๆ นะครับ ขับรถมาคุณเห็นเลยป้ายใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ
The Shelter
เพชรเกษมพุทธมณฑลสายห้าค่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียว ตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เหลือเฟสสุดท้ายแล้วค่ะ สี่หลังสุดท้ายของเราค่ะ แล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการค่ะ
เดี๋ยวก่อน เสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการ พี่ไม่เลทจริง ๆ ใช่ไหม
ยังค่ะ ยังไม่เลทค่ะพี่นี่ แต่จริงๆ แอบกระซิบว่า type ใหญ่เนี่ย type A เนี่ยค่ะ หลังนี้คือหลังสุดท้ายค่ะพี่แอนดี้
โอ้มันบาดใจพี่เหลือเกิน เหมือนโดนทิ่มแทง <laughs> คุณผู้ชมครับ รีบมาดูนะครับ อะอะไรนะ เอาราคาเลยเหรอครับ โอเคได้ ราคาเริ่มต้นก่อน
เริ่มต้นอยู่ที่ สิบ ล้านค่ะ จนถึงสูงสุด ยี่สิบ ล้านค่ะ
ยี่สิบ ล้านก็คือ
หลังนี้ละค่ะ
หลังนี้สุดท้ายแล้ว
ให้ทุกอย่างในบ้านนะคะพี่แอนดี้เห็น
บิวอง built-in
built-in ทั้งหมดผ้ามุงผ้าม่านแก้วน้ำทุกชิ้นค่ะผ้าแม้กระทั่งผ้าเช็ดตัวที่แขวนอยู่ที่ราวค่ะ
ที่สำคัญคือทำเลตรงนี้ดีมากๆนะฮะน้องสาวผมนี่เขาทำมาไม่รู้กี่โครงการแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะ ยังไม่ได้บอกเขาเลยนะ ให้เขามั่นใจหน่อยเกี่ยวกับ developer ของเราคนนี้
ค่ะ
บริษัทอะไรนะ
บริษัท Munkong Property ค่ะ ก็เราอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์แล้วมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ยี่สิบ ปีแต่หนูเนี่ยเพิ่งลงเพิ่งลงมา
ใช่ค่ะ จริงๆก็มาช่วยได้ประมาณใช่ค่ะ
ดูแล
ไม่ได้ไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นค่ะ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ผมบอกเลยนะ
ค่ะ
สองสามโครงการที่ผ่านมาเนี่ยคือฝีมือน้องล้วนๆ คือฝีมือน้องล้วนๆจริงๆนะฮะโอ้โหเก่งมากเลย
ก็ตอนนี้ก็ต้องลงมาดูเองค่ะ แล้วอย่างที่แจ้งค่ะ คือเราเน้นคุณภาพจริงๆค่ะพี่แอนดี้
อืมอืมอืม โอเคนะ ผมว่าราคาไม่แพงเลย ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
พร้อมทุกอย่าง built-in ทุกอย่างพนงผนังเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์อะไรทุกอย่าง
ค่ะ
มีโปรโมชั่นมีอะไรไหมไม่อยากจะถามอะไรมากกว่านี้ละ
โปรโมชั่นถ้าบอกว่ามาจากพี่แอนดี้หรือมาจาก Home Buyer แน่นอนค่ะ
Home Buyers Guide อ่ะ เอามาคุยกันเอง
แต่พิเศษแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะพี่แอนดี้แน่นอนค่ะ
สัญญานะ อ่ะ น้องสาวผมสัญญาแล้วนี่คือรุ่นน้องที่เรียนมาด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากทุกๆคนด้วยแล้วกันว่า ผมรู้สึกดีใจมากเลยว่า วันนี้ได้มาบ้านของน้องสาวคนนี้ แต่อีกไม่นานก็จะเป็นบ้านของคุณ Home Buyers Guide ครับ รีบมาแล้วกันที่ไหนครับ
เดอะ เชลเตอร์ เพชรเกษม พุทธมณฑลสายห้าค่ะ
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไร รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอมากมายรู้บ้างไหม ว่า love.